ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
อินโดนีเซียแผ่นดินไหวรุนแรง หกจุดหก แมกนิจูด เขย่าเกาะชวา คนหนีตายโกลาหล เกิดแผ่นดินไหวขนาด หกจุดหก แมกนิจูด ใต้ทะเลนอกเกาะชวาของอินโดนีเซียเมื่อบ่ายวันศุกร์ แรงไหวสั่นสะเทือนรุนแรงรู้สึกได้ชัดในเมืองหลวงกรุงจาการ์ตา สร้างความแตกตื่นตกใจแก่ประชาชนที่อยู่บนอาคารสูง สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานจากกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาว่า ประกาศของสำนักงานอุตุนิยมวิทยาอินโดนีเซีย บี เอ็ม เค จี ระบุว่าแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบหกจุดศูนย์ห้า นาฬิกาของวันศุกร์ จุดศูนย์กลางอยู่ลึก สิบ กิโลเมตรใต้มหาสมุทรอินเดีย ห่างจากชายฝั่งจังหวัดบันเดน และทางตะวันตกสุดของเกาะชวา ห้าสิบสอง กิโลเมตร ตอนแรกรายงานระบุว่าความรุนแรงที่ หกจุดเจ็ด แมกนิจูด แต่ต่อมาได้ปรับลดลงเป็น หกจุดหก แมกนิจูด และหลังการประเมินสถานการณ์ไม่มีการประกาศเตือนภัยสึนามิ และ บี เอ็ม เค จี ประกาศเตือนประชาชนให้อยู่แต่ในบ้านหลังเกิดแรงไหวติดตามหรือ Aftershock ห้า ครั้ง โดยครั้งแรงสูงสุดวัดได้ถึง ห้าจุดเจ็ด แมกนิจูด รายงานของสื่อท้องถิ่นในกรุงจาการ์ตา ซึ่งอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหว หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตร ระบุว่าแรงไหวสะเทือนรุนแรงทำให้ประชาชนที่อยู่บนอาคารสูงในเมืองหลวง แตกตื่นรีบหนีลงจากอาคารมาอยู่ตามถนนหรือที่โล่งข้างล่าง แรงสะเทือนไหวเกิดขึ้นนานกว่าหนึ่งนาที นายทวีโกริตากานาวาตี ผู้อำนวยการ บี เอ็ม เค จี เผยในระหว่างแถลงข่าว ถ่ายทอดสดทางออนไลน์ว่าเขาอยู่ในบ้านรู้สึกเหมือนรถบรรทุกคันใหญ่วิ่งผ่านหน้าบ้าน อินโดนีเซียมีที่ตั้งทางภูมิศาสตร์อยู่บนวงแหวนแห่งไฟ แนวรอยเลื่อนแผ่นดินเปลือกโลกรูปเกือกม้า รอบริมฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ทำให้เกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดบ่อยครั้ง เดือนที่ผ่านมาได้เกิดแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดสี่ แมกนิจูด ทางภาคตะวันออก ทางการประกาศเตือนภัยสึนามิ แต่เกิดความเสียหายเพียงเล็กน้อย
Even two-story homes shook strongly in the satellite cities of Tangerang, Bogor and Bekasi. Houses and other buildings were damaged in Sumur. Damage was also reported elsewhere.
Terjadi tepatnya di R T nol lima.
There were no immediate reports of casualties.
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.